มาโอ้ยแป๊บหนึ่ง อ่ะ ลุย หลังจาก หนึ่งแมตช์ แจกเป็นไก่
ดึง ดึงดึง
แมตช์ต่อไปยังคงเป็นไก่เหมือนเดิม หมายถึงพี่นะ
ก็ทำอะไรไม่ได้
行くわよ。
ตัวเดิมเนี่ย
Turn on NVIDIA Highlights in Settings to record your highlights.
รับคำรับคำครับ โอเคมันอยู่ตรงนี้แล้วมัน เป็น Assassin's Creed เลยนี่หว่า
ใช่พี่
เอาหล่น อยู่ดีๆก็หล่น Assassin's Creed
พี่ต้องมายืนข้างบนสุดเนี่ยค่าเดียวกันแหละ
Fade away ต้องมีเสียงนกด้วย นี่ โอ้ยให้เพื่อนแบก เหมือนเดิม
มูเท
โอริโอ10 บาท
คนไทยชัวร์
โอริโอ10 บาท ไอ้เจเห็นชื่อก็หา การันตีคนไทย drop 100%
珍しいものを見つけたわ。
อ้าวได้แต่ gem อ่ะธนูก็ได้ อ่ะดาบใหญ่ก็ได้
貴様らには必要かもしれぬ。
มันติดอะไร
เกาะ ม่วงจ้า
เออใครเอาอ่ะ
เก็บเลย
โคโคนัท อ่ะ
อันนี้พี่เล่นอาวุธอะไรพี่
ดูอยู่ดิ
จะได้เล่นไม่ซ้ำกัน จะได้ไม่แย่งเจ็บ
ลองใช้เป็นมีดสั้นดูด้วย อ๋อ น่า
มีเสียงโดดข้างๆผม มาหาพี่แล้ว
โอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ย
私一人で相手しろってことね。
ช่วยด้วยครับ
มาแล้วพี่ มันก็เข้าไม่ดูตาไม้ตาเรือเลย
สวยครับ
アイテム探しに行かなきゃね。
อ้าวกดผิด
เวลาดึงเกาะพี่กด C รัวๆได้นะ
อ้าวเหรอ
มันจะแบบโยก โยกเคลื่อนที่นิดนึงอ่ะ จะได้แบบไม่เป็นเป้านิ่ง
โยก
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 มีตังค์ด้วยเหรอ
ไปจ้าไปไหว้พระแป๊บ ไม่ให้ไปไหว้เมืองถัดไปเลยเว้ย
หีบอาวุธนี่ทำอะไรได้นะ
หีบอาวุธไว้ซ่อมอาวุธพี่
อ๋อลืม เอ้ย
กระบองม่วง
จะหวนคืนก็ได้นะไปละ พี่ได้ยินเสียง ใช่ มาแล้ว มาแล้วมีคนมาข้างหลังพี่ นั่นไง
この位置にしましょう。
โอ้โอ้
問題ないわ。
โอ้
そこへ向かうわよ。
อ้าว ได้ปะได้แหละ
สบายพี่
泥すぎるんじゃない？
สวยพี่ เห็นไอ้จุดไอ้สีทองทองป่ะพี่อันนั้นถ้าเก็บปั๊บมันจะเจนเลือดเจนเกาะให้นิดนึง
อ๋อ
เราแบบ เหมือนเอเปกสับเกาะแต่อันนี้มันสับได้นิดหน่อย
เอเปกสับเกาะวะ อันนี้ใครเปิดล่มนะ
いい神が見ているわ。懐かしい感じ。
อุ้ยดาบทอง
ไหน
ใช้ก็ได้ ตอนผมไม่ชอบดาบทาชิเลยดาบคาตาน่า
อ๋อ
มันจะเก่งแบบถ้ามีเจมดีๆมันถึงจะเก่ง แต่ดาบทองก็ทีก็ต้องใช้แหละแรงอ่ะ <laughs> มันแรงอ่ะ
อืม กระบี่ ไอ้เหี้ยแต่กูไม่ถือกระบี่สักอันเลยฮัลโหล
暗闇は満ちた。
ใครเปิดอะไรสีแดง
สีแดงๆคือจุดเกิดพี่
ๆอ๋อเหรอ
ถ้าเราตายเรายังแบบสามารถถอดวิญญาณได้อยู่พี่ตอนเนี้ย ถอดวิญญาณมาเกิด
悪くないわね。
เพื่อใครใช้
เพื่อนเพื่อนมา
すべてが破壊されるのをとくと見よ。
เลือด
เฮ้ย
เพื่อนมาคนแล้ว
ไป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  กูติดต้นไม้อยู่เนี่ยอะไรเนี่ยฮัลโหล
โอ้โหโอ้
โอ้โดนลุมบอมช่วยได้ข้าง หลัง
Your teammate is turned into a tank.
ครับพี่
They need your help.
โอ้ มันกดอันติ
โอ้ยหลบทัน
สวยพี่ ถอยได้ก็ถอยก่อนนะพี่นะ
โอ้แย่แล้ว
มีอันติก็กดนะพี่อันติอะ
คนไหนวะ
กดวีพี่
ตายแล้วอะดิ
หาช่วยอยู่พี่
を照らす。
ตายอะดิโดนอันตีเขาป่ะ
ใช่พี่
อ้าวอะไรกลับมาเกิดหรอ
ไม่พี่ไม่ใช่ผม
อ้าวพี่เห็นชื่อนาย
ผมยังไม่ตายพี่
อ้าวเหรอ
โอ้ยตายจริง
นี่โอริโอ
เอ้านึกว่าเพื่อนช่วยอยู่เพื่อนแม่งอะไรวะ
เพื่อนโดนอยู่อะดิ
ดู เอาแล้วเพื่อนแพ้รี่ทำไมอ่ะเพื่อนเอ้า
เอาดิสวย
สวยเออ
โอริโอ10 บาทเนี่ยอย่าให้เสียชื่อคนไทย
มาแล้วก็มาลุมจุ่มผมต่อ
あら、
ไป
来るのが遅いんじゃない？
พี่ไม่ได้งัดดาบใหญ่หรืออันตรงอันตีเลย
พี่ได้กดอันติแล้วเมื่อกี้ผมเห็นอยู่แต่ว่าตายก่อน มีคนมาอีก
ฮะ โอ้โห
まだまだこれからよ。
เรียบร้อยพี่โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเรื่องขอฮิวก่อนเดี๋ยวค่อยชุบ
มีคนมาโหลเฮียแล้ว
ใช่พี่ใช่พี่ เฮ้ยแต่มันไม่เก่ง
โอ้ยแต่พี่จะตาย โอ้
โอ้ยแม่ง โอเค
โอ้โอ้พี่ตายแล้ว
ผมมาช่วยแล้วพี่
ตรงพี่เลยตรงพี่เลย
เรียบร้อยพับอันตี้ชุ่ม
เครอเหลา ไม่ทำตีเท่ยังวะ <laughs> ไม่ก็
ไปดู ไม่พี่ช่วยจุ่ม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 เร็ว
来るのが遅いんじゃない？
ไอ้เหี้ย อย่างโลกเลยพี่ตอนนี้
ไอตี้เมื่อกี้แหละพี่แต่ว่ามันรีบไปกดวิญญาณมาเกิดสู้ต่อไง
面白くなってきたわ。
อ๋อมีพึ่งเหรอโอ้โหฮิวไม่ได้อีก อ๋อ
いい神が見ているわ。懐かしい感じ。
ขอ ขอช้อปปิ้งหน่อยก็ไม่ได้
さっきは危なかったわね。
กดเกาะกดเลือดด้วยพี่
อะแล้วเกาะพี่ไปไหนวะอ๋อเชี่ยเกาะกูแตกเหรอ
ทอง
เดี๋ยวพี่ถอดเกาะไป
ไม่พี่ ไม่รู้
ไม่พี่น่า
มันรูทศพพี่ไปแล้วไงมัน
備えあれば
อ๋
รูทเกาะศพพี่ไปแล้ว
憂いなしね。
อ
พี่ต้องไปสับเกาะคืนแล้วไปดึง
備えあれば憂いなしね。
มันเล่นเราแรงนะพี่นะ
โอ้กิตตี้อะเมื่อกี้
น่าจะสองตี้แต่ว่ามีตี้หนึ่งที่แบบโมโหมาสู้เราต่อสองรอบ ไอ้มันเล่นผมอีกแล้ว
ฮะมีเหรอ
มีคนมาใช่
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ใต้เท้าผมเนี่ย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้
เฮียระบอม
มันลุมอ่ะ โอ้ย โอ้ย
ไปไหนแล้ววะ
มันบิงมานี่พี่ สวยพี่ พี่ใช่ไหมที่ยิงหน้าไม้
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใครยิงหน้าไม้มาช่วย <laughs> โคตรดีเลย อย่าลืมซ่อมอาวุธนะครับ
ได้เลย เฮ้ยมาอีกแล้ว
มีคนยิงปืนใหญ่มะ
ไข่อะเนี่ยมา non-stop เลยเว้ยเฮ้ย
อุ้ยแย่ละโดน อือ
อยู่ไหนบอมเจอละ มันมีอีกตัวปะ
ไม่แน่ใจเลยพี่เรื่องนี้แต่มัน parry เก่งนะเมื่อกี้ parry เอา parry เอาเลย
いいわね。
อาวุธมีให้เลือกสรร นานาชนิด
面白くなってきたわ。
暗闇は満ちた。
มีตังค์เยอะมากไปตลาดบ้างไม่ได้ซื้อของเลย ไปพี่ไป
งาวเล่นไม่เป็นฮะ
ต้องไปตลาดบ้างเสียดาย
เหลือกี่คนเนาะ
เหลือ21 พี่เยอะมาก
โอ้
すべてが破壊されるのをとくと見よ。
พี่ไม่ค่อยได้ใช้ skill เลยนะ แบบ
ก็ถ้าพี่โดนกระทืบแบบพี่ก็กด F ผลักมันออก
นั่นแหละพี่ไม่ค่อยได้กดเลย
อืม
แบบโลกอะ
ยังไม่ชินยังไม่ชินยังไม่รู้จะต้องทำอะไร
โลก เออยังโลกอยู่
เออ กดชิปจนไอ้นี่เด้งเตือน
ให้เพื่อนเล่นกระบองสองท่อน อะไรนายมาร์คตลาด
ซื้อของ
โอ้
โอเวอร์ครับ สกิลเทพเงา ตูดสกายคิกกระบวนท่าสามของกระบองสองท่อน จะเปลี่ยน
Morris's blessing is approaching.
อ๋อท่าสกายคิก
Go take the rebirth charm to revive your teammate.
ถุงวิญญาณนี่ทำอะไรได้วะหนู
วิญญาณอะไรพี่ ราคาเท่าไหร่9,000อะนะ หรือว่า9,000คือเอาไว้
ใช่
ใช้เกิดได้หนึ่งทีไว้ชุบเพื่อน
อัปเกรดกระเป๋าเป้ อ๋อกระเป๋าเป้มันโห
เวลาไม่ได้ใช้ damage มา อันนี้รู้สึกว่าก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้เหมือนกันอันนี้ skill เทพเงา เนี่ยพี่ ได้ gem ทองมาท่าเงาผมเปลี่ยนเป็นท่าเนี้ยพี่
ไหน ไปไหนแล้ววะ
ขี่ม้า
อุ้ย
ไว้ ไว้แหวกวงศัตรู
เท่จัด
จะโดน parry ง่ายนะเพราะเป็นตัวสีฟ้าตลอดเห็นไหม
อ๋อ
แต่ถ้าโดนศัตรูทีคือ
เอ๊ะ
ฆ่าได้เลยนะเพราะว่าแบบถ้าโดนศัตรูมันปัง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 แล้วถ้า damage แรงๆก็คือตายเลย
ก็คือต่อเนื่องตุยเย่
ใช่พี่ ต้องเน้นขี่ม้าฟันหลังขี่ม้ากระแทกไม่ได้เดี๋ยวตายเอง ตานี้ผมไม่ได้ gem ของดาบทาชิเลยอะเศร้าอุตส่าห์ได้ดาบทองมาแต่ไม่มีท่าเลย ท่าเริ่มต้นหมดเลยเนี่ย ไม่มีประโยชน์
ตกใจนึกว่าใครตีตูด
เราต้องเข้าวงอะเดินตามเพื่อนก็ได้
เจอดาบใหญ่ม่วงบ้างไหมไม่มี
ไม่เจอเลยพี่ เพื่อนเล่นดาบใหญ่ทองอยู่ไม่ใช่เหรอ
อ้าวเหรอ
หรือตาที่แล้วตาที่แล้ว
ตายแล้วปะ
ไปดู airdrop ไหมฮะ
ได้ครับ
เผื่อได้กอดทองมาเล่นจะได้ถึกหน่อย มีเสียงปืนที่ไหนอะ
นั่นดิ
ใช่ไหม
โอ้
อ๋อเสียงระเบิดไม่ใช่เสียงปืนเสียงสลิง
airdrop ไม่อยู่ไหน
นี่อ่ะ โดนยิงแล้วยิงจากไหนวะ
อ้าวตกใจ
ใจปาดไปก่อน
แล้วมาทำอะไรตรงนี้
ใครมายิงผมวะผมเมื่อกี้ผมโดนยิงหลังอะผมขึ้นมาดูว่ามันอยู่ไหน
ข้างล่างปะเนี่ย
เนี่ยเพื่อนตีอยู่ข้างล่างเลย
私の視線に注目して。
จะตายละเรียบร้อย
มาอีกแน่ๆพนันได้ นั่นไง
ปับอุ้ยแพรรี่ได้ โอ้ย
終わりなき大厄災が来る。
来るのが遅いのかな。強すぎるんじゃない？
อย่าเพิ่งใช้ตี มาอีกตัวแน่ๆพนันได้ นั่นปะ
ใช่พี่
โอ้โอ้โอ้โดนกระซวก
ชุบ ชุบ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  มัง
โอ้ยโดน
普通に満ちた
อ่
โอ้ย
顔で
า
震えおののけ。
面白くなってきたわ。
เอาแป๊บ ไปไหนแล้ววะ
ตายยัง ต้องตายแล้วมั้งเล่นเหลือแค่นั้น
ไปไหนแล้ว มีดสั้น เฮ้ยรูนมีดสั้นว่ะ เล่นมีดสั้นก็รูนมีดสั้นก็ได้วะ
持っていかぬのか。
นี่อะไร
กระบี่ มีสั้นเต็มเลย ไม่มีของดาบผมเลย ง้าวก็ไม่มี ที่ฮิวเกาะยังไม่เต็ม มีเสียงคนแวบดาบอยู่แถวนี้เนี่ย
ใช่
นี่มาละ
อยู่ไหนละ
回復する。
ขอเวลาไป
ตายเลย เรียบร้อยพี่
เพื่อนมันเหรอ
น่าจะใช่มาทีหลังเลย เหลือ6คน
回復する。
ก็เท่ากับเหลือ3คนลบเราไป จะไป airdrop เฉยๆเนี่ยมาให้ตีทำไมกันเนี่ย
ไปอยู่ด้วยกัน เห็นกันชุงชิงชุงชิงเลยแบบแวะหน่อยแล้วกัน
ไปไม่ทัน airdrop มั้งเนี่ย
พี่เสี่ยวโดนตีตูดเลย
มี ulti ยังอะพี่
มีแล้วมีตั้งนานแล้วพี่ไม่ได้ค่อยกดใช้พี่กดใช้ไม่เป็น
ไม่ได้ อยู่ในวงแล้วพี่ก็กด V อะ จะดูดทุกคนแค่นี้
แล้วมันจะโดนชะงักปะ
ไม่โดนพี่แต่พี่จะโดนลุมกระทืบได้ก็คือพี่ต้องโดดโดดแดดอะ
暗闇は満ちた。
หรอ
โดนดูดกล่องโดนเก็บของไปหมดแล้ว
อ๋อเหรอเออหายเกลี้ยงเลยแสดงว่า เราจะโดนยำแล้วใช่ไหม
คนเท่ากันพี่
แต่เขาอาจจะดักรอ
คำถามคือ มันอาจจะแอบอยู่ต้นไม้ไหนสักต้นหรือพุ่มไหนสักพุ่มระวังนะพี่
ไปด้วยกันเลยไปเป็นหมู่
ผมเจอละ
敵発見。
โอ้ข้างบนเลยล่ะ
รูมกับเพื่อนก่อน
すべてが破壊されるのをとくと見よ。
เอาแล้วเพื่อนทำอะไรอ๋อ
อ่ะรู้แต่รู้ไม่ได้แล้วของหมด
ลงมาป่ะ เราอยู่ในวงนะลงมาป่ะ หรือว่ามันก็อยู่ในวงไม่ไหวเฮีย จะอยู่ต้นเดิมไหม
ไม่เห็นพี่แปลว่าอาจจะอยู่ในพุ่มต้องระวัง จะเปิดอันนี้เหรอไม่เปิดอันนั้นมันทำให้ใช้อันติไม่ได้พี่
เปิด อ้าว นี่ก็ไม่คุ้มมาเลย
แล้วก็ วงวัดการต่อย
อ๋อ
นั่นอยู่นู่น กำลังรูท
敵発見。
airdrop กันอยู่
ไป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 เอาตัวไหนอ่ะ
援護しろ。刀を抜け。
โอ้โห
หนีโดน
私の視線に注目して。万物の属性に
สวยพี่ เอาไม่ใช่พี่นี่หว่า
มีคนอื่นด้วย
อ๋อพี่ด้วย
มีคนอื่นด้วย
เนี่ยพี่อันติพี่ทำให้ผมฆ่ามันได้เลยเห็นนะ มันติดตันนานมาก
影の場が足りない。
อยู่ไหนแล้ววะมองไม่เห็น อยู่นู่น
มันปามันวินวอล์กถอยออกมาได้
เอานึกว่าอยู่นู่นมาเห็นมันเดินไปนู่นปะ
ใช่มันเดินมานี่แล้วมันก็บิงออกไปไหนไม่รู้
ชุบเพื่อนปะ
กำลังชุบอยู่
怪我は仕方ないわね。
โอ้กระเด็นเลยเฮ้ย
当然の結果ね。
เรียบร้อยหนึ่ง
ตายแล้ว
หมด
เฮ้ยชนะเฉย
เนี่ยนะตีพี่ดูดสามก็ชิว
ทำไมเอาอย่างเรื่องเลย
อืม
ทำไมชนะวะ
โอ้โห
เชื่อดูเพื่อนเลย
ผมตีไป20,000
damage จัดจ้านกันเกิน
นี่เป็นครั้งแรกนะที่ผมตีหนักขนาดเนี้ย
damage จัดเกินเนี่ยดูพี่กากๆเลย
แล้วจังหวะที่พี่ถามว่าเอาใครก่อนอ่ะ <laughs> พี่กับเพื่อนอ่ะยิงล่ออยู่ฝั่งนู้นมันไม่เห็นผมเข้าหลังผมขี่ม้าเข้าหลังกวาดเรียบเลย
เปิดไปแล้วเยอะ อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้มันโฟกัสพี่กับไอ้นั่นกับไอโอริโอนี่
ใช่ ผมขี่ม้าเข้าหลังก็เพ่งเพ่งเพ่งตายหมดเลย
ชนะได้ยังไงวะ